Catch a gun while fishing เพื่อนๆจะต้องตกปลาให้ได้ปืน จุดที่ทราย mark ไว้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีเบ็ดตกปลาอยู่3ถังนะคะ เราสามารถไปหาได้ 3 ถังเพื่อนๆลงตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณใกล้ๆกันเนี่ยจะมีบ่อปลาเยอะมากทำให้เวลาที่เรามาตกปลาก็จะมีโอกาสที่เราจะเจอปลาเจอปืนค่อนข้างเยอะ จะเบ็ดเทาเบ็ดน้ำเงินหรือว่า harpoon gun ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของระดับ rare อย่างเช่นเบ็ดน้ำเงินเนี่ยมันก็จะได้ของดีกว่า แต่คราวนี้โชคดีมากค่ะ ใช้เบ็ดเทาตกมาปุ๊บได้ปืนทันทีเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ตกได้ปืนอันเดียวก็ผ่านแล้ว Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Wallet Prompt Pay ตาม QR Code และเบอร์นี้ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ